เพื่อนๆดูมันเล่น อ๋อ <laughs> ไปนู่นแล้ว <laughs> อ่ะไปนู่นแล้ว <laughs> ไอ้ <laughs> ระวังมันชนนะ ไปไหนแล้ว <laughs> ไปไหนละ ไหนดูหน่อยสิ เอ้าหลบอยู่ตรงนี้ น่ะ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 โอ้โหโอ้ยระวัง อุ้ย ดื้อ ซนนะ อยู่ข้างหลังนู่นพี่บ่าวอยู่ข้างหลัง น่ะน่ะมาแล้วมาแล้วระวังระวัง พี่บ่าวพี่บ่าวหลบน้องเหรอไม่อยากเล่นกับน้องใช่ไหม ใช่ป่ะ เอาเอาเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว ไหนบอกไม่สบาย <laughs> เอาเอาเอา จะมาขอหนมเหรอ ไม่มีหนมหรอก วันนี้ไม่มีหนมหรอก
มาหาเลยนะ
อืม อืม กินน้ำมาแล้วมาแล้วมาแล้วจะมากินหนมมาดิ จะขอกินหนม <laughs> ดื้อจังเลยอืม อ่ะอ่ะเอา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  อืมอืมอืมเอาเอาเอาสักทีสิ อืม อืม กินใหญ่เลย อืม หิวน้ำ อ่ะเด็กตัวน้อยมั่ง <laughs> อืม เปลี่ยนน้ำทุกวัน อืม อ่ะอ่ะอ่ะ มานี่เรามา มา มา บ่าว <laughs> บ่าวมานี่ละ เออ <laughs> เออน่ารักจังเรียกก็มาเนาะเอออิ่มแล้วอิ่มแล้ว อิ่มแล้วนะอืมอืม อิ่มแล้วนะ สบายท้องแล้วเออสบายท้องแล้ว <laughs> เมื่อกี้แหง่น้องทำไมอ่ะ แหง่น้องทำไมลูก ไม่พอใจอะไรน้องอ่ะ ไม่พอใจอะไรน้องอ่ะครับ ฮะ น้องมาเล่นด้วยไม่ได้ นะ อิจฉาน้องอะสิ อิจฉาน้องอะลูก ไม่อิจฉาหนูเป็นพี่นะ ต้องเป็นแบบอย่างให้น้องนะ เดี๋ยวก็จะบอกว่าอะไรก็พี่ อะไรก็พี่ <laughs> น้อง ขอกินหนมแล้ว จะขอกินหนมแล้วพ่อ มีขนมให้ผมกินไหมคะผมอืม
ลากิน ข้าวกินไปแล้ว
กินแล้วกินแล้ว เย็นเย็นก่อน เย็นเย็นก่อน นะ กินอะไรทุกเช้า เนอะอืมเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิใช่ปะอืม แบ็ค แบ็ค มานี่หาแม่ หาแม่ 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 เออ น่ารักชังอืมเรียกแม่ โอ้ย เอาสักที อืม น้องเอามั่งสิลูก โผพ่อก่อน โผกอดพ่อเร็วๆโผกอดพ่อเร็วๆเดี๋ยวพ่อจะให้หนมละ โผกอดพ่อก่อนเร็ว
ไม่อยากเย็น เย็นเย็นแค่กิน
แล้วเออ เห็นไหม เออ มันสวัสดีแล้ว อืม สวัสดีแล้ว
เย็นแค่กิน
เออ เย็นค่อยกิน เย็นค่อยกิน สวัสดีแล้ว สวัสดีแล้ว เออ <coughs> ดูสิ ใครคาบมาเนี่ย ต้องโดนตีใช่ไหม ต้องโดนตีใช่ไหมลูก อืม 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 น่ะ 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 ไป